อืม
เออ มาแล้วครับ เจ้าเก่าครับเด้อพี่น้องเฮา
อืม
<laughs> มาแล้วแต่เลยท่าน ครับบอมนี่เจ้าเก่าครับเออหุงเขาวฝีมือดีเลยเออมันงามแต่ตรงนี้ โอ
มวน้อีสาน
เขาตาเขาตา เมนูครับ บ่อื่นบ่ไก่ครับเมนูคือเก่าแล้วครับเด้อพี่น้อง
เนาะ
ก้อยปลาครับนี่ก้อยปลาตองครับนี่ปลาตองครับมื้อนี้เปลี่ยนเมนูครับตะกี้ปลาขาวนะ <laughs> อันนี้ปิ้งปลาเลยพี่น้องปิ้งปลาโอ
อืม้
ยไอ้ไงปิ้งงามแต่ว่า เป็นตาแซ่บแต่ไอ้
อืม
ของแท้ครับ
กินกินกับปลาไข่ก็ครับ
ปิ้งปลาครับนี่ตำหุงตำหุงนี่ไอ้ไส้ตำครับนี่ เออมื้อนี้เมนูครับมีหลายอย่างครับเมนูคือเก่าครับนี่ ขี่ปลาครับ แต่ว่าขี่เยอะมันยัง <laughs> ขมกับว่าขมว่าเป็นลาบปลาครับพี่น้อง
อืม
ไข่หลายบ่ไข่หลายบ่ครับ
ไข่อยู่
สงสัยดินไส้ครับดินไส้หลาย <laughs> เดี๋ยวเจอกันครับ
ดินทรายหลาย